หายอดยกไปจะเห็นว่าแสนหนึ่งน้อยกว่าแสนเก้านะครับ ดังนั้น ผลต่างนั้นต้องใส่ด้านที่น้อยก็คือด้านเดบิตด้วยยอด เก้าหมื่น และเขียนว่ายอดยกไป แล้วก็สรุปนะครับยอดรวม แสนเก้า แสนเก้า ยกไปเดบิต ดังนั้นยกมาก็ต้องเครดิต วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ยกมา ยกไป เก้าหมื่น ดังนั้นยกมาก็ เก้าหมื่น ด้วยนะครับ ต่อไปก็ เจ้าหนี้ร้าน น้ำอิงพาณิชย์นะครับ เจ้าหนี้ร้านน้ำอิงพาณิชย์นั้นนะครับ เขาเป็นรายการที่เกิดขึ้นในเดือนมกราคม เกิดขึ้นวันที่ สิบเจ็ด เท่ากับ เจ็ดพันห้าร้อย ตัวนี้คือข้อมูลเดิมนะครับ ตอนสิ้นเดือนก็ต้องปิดบัญชี หายอดคงเหลือนะครับ เมื่อยอดคงเหลืออยู่ทางด้านเครดิต เจ็ดพันห้าร้อย ดังนั้นยกไปก็อยู่ทางด้านเดบิต เพื่อให้สองข้างเท่ากันก็คือ เจ็ดพันห้าร้อย แล้วก็รวมยอด สองข้างนะครับ ก็คือ เจ็ดพันห้าร้อย ยกไปเดบิต ดังนั้นยกมาก็เครดิต หนึ่งกุมภาพันธ์ เจ็ดพันห้าร้อย ตามที่เคยยกไป ต่อไปนะครับหนี้สินตัวสุดท้ายก็คือตั๋วเงินจ่าย ตั๋วเงินจ่ายนั้นมี รายการที่เกิดขึ้นระหว่างเดือนมกราคมก็คือวันที่สี่ สองหมื่น นี่คือข้อมูลเดิม มียอดเท่านี้นะครับ เมื่อมียอดเท่านี้ ยอดยกไปก็ต้องอยู่ทางด้านเดบิต ด้วยยอด สองหมื่น นะครับ แล้วเราก็รวมยอด สองหมื่น สองหมื่น ยกไปเดบิต ดังนั้นยกมาก็เครดิต วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ตามที่เคยยกไปก็คือ สองหมื่น หนี้สินเอามาหมดแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่ารายการปิดบัญชีนั้นไม่ได้กระทบกับ บัญชีแยกประเภทของสินทรัพย์และหนี้สินเลยนะครับ ซึ่งโดยปกติก็เป็นเช่นนั้นนะครับ รายการปิดบัญชีนั้นจะกระทบแค่เพียงบัญชีทุนรายได้และค่าใช้จ่ายสามบัญชีนะครับ ดังนั้นตัวต่อไปคือบัญชีทุนเนี่ยกระทบแน่นอนนะครับ บัญชีแยกประเภททุน นาย โขงเข้ม บัญชีแยกประเภททุนเดิมเนี่ยนะครับมียอดยกมา ตอนต้นเดือนมกราคมนะครับ สี่แสน สี่หมื่นสามพันห้าร้อย เท่านี้นะครับ ระหว่างเดือนนั้น มีการปิดบัญชีนะครับ ถ้าเราย้อนไป เราก็จะจำได้ว่ามีการปิดบัญชีอะไรบ้างนะครับ ถ้าผมจะเท้าความ เราเคยปิดบัญชีเข้าบัญชีทุน คือปิดบัญชีกำไรขาดทุนเข้าบัญชีทุน ตอนที่ปิด บัญชีกำไรขาดทุน ครับ ลองย้อนไปดูนะครับ ตอนที่ปิดบัญชีกำไรขาดทุนนั้นเนี่ย เราเดบิตด้วยบัญชีกำไรขาดทุน และเครดิตด้วยบัญชีทุนใช่ไหมครับ ด้วยยอด สองหมื่นหกพันห้าร้อย เมื่อเราปิดบัญชีแล้วมันแบบมีชื่อบัญชีทุนในของเข้มเกิดขึ้น ทุกรายการที่ลงในสมุดรายวันทั่วไปก็ต้องวิ่งไปที่บัญชีแยกประเภทตามชื่อที่เกิดขึ้น ดังนั้นตัวนี้นะครับอยู่ทางด้านเครดิตก็วิ่งไปที่บัญชีทุนด้วยทางด้านเครดิต และตอนที่เราปิดบัญชีคือวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนะครับ ด้วยยอดที่ปิดก็คือ สองหกห้าศูนย์ศูนย์ นี่คือหนึ่งรายการนะครับที่กระทบกับบัญชีทุน อีกหนึ่งรายการนะครับ เราลองย้อนกลับไปดูตอนที่เราปิดบัญชีถอนใช้ส่วนตัวนะครับ ภาพของการปิดบัญชีถอนใช้ส่วนตัวก็คือ ก็คือเดบิตด้วยบัญชีทุน นาย โขงเข้ม นะครับ เก้าพันห้าร้อย และเครดิตด้วยบัญชี ถอนใช้ ส่วนตัว เก้าพันห้าร้อย เช่นกัน จะเห็นว่าบัญชีทุนนั้นอยู่ทางด้านเดบิตนะครับ ในสมุดรายวันทั่วไป มันก็ต้องผ่านไปยังบัญชีแยกประเภทด้วยนะครับ ทางด้านเดบิต วันที่สามสิบเอ็ดตอนปิดบัญชีนะครับ ด้วยยอด เก้าพันห้าร้อย การปิดบัญชีนั้นกระทบกับบัญชีทุนอยู่ด้วยกันสองชื่อนะครับ เราได้นำมันผ่านไปยังบัญชีแยกประเภทแล้ว เมื่อผ่านไปยังบัญชีแยกประเภทแล้ว มันก็จะต้องมีผลทำให้บัญชีแยกประเภทของบัญชีทุนนั้นเปลี่ยนแปลงไปนะครับ จากรายการที่มันไปกระทบนะครับ เราก็มาหายอดคงเหลือกัน เราเอาสองฝั่งนะครับ ลบกัน เก้าพันห้าร้อย ลบกับฝั่งด้านเครดิตนะครับ เมื่อลบกันแล้วเนี่ยจะมีผลต่างเกิดขึ้นเท่ากับ สี่แสนหกหมื่นห้าร้อย นะครับ สี่แสนหกหมื่นห้าร้อย ด้านไหนน้อยกว่ากันครับ ด้านนี้น้อยกว่าด้านนี้ เราจะต้องนำผลต่างใส่ด้านที่น้อย ดังนั้นผลต่างต้องใส่ด้านเดบิตนะครับ ด้วยยอด สี่แสนหกหมื่นห้าร้อย ผลต่างที่นำมาลงให้สองฝั่งเท่ากัน เราเรียกว่ายอดยกไป เมื่อเรามาใส่แล้วก็ขีดเส้นยอดรวมนะครับ รวมยอดสองฝั่งจะได้กับ สี่แสนเจ็ดหมื่น ฝั่งนี้ก็คือ สี่แสนเจ็ดหมื่น คราวนี้ก็ต้องหายอดยกมานะครับ เมื่อยกไปอยู่เดบิต ดังนั้นยกมาก็อยู่เครดิต ยกมาวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ด้วยยอดที่เคยยกไปก็คือ สี่แสนหกหมื่นห้าร้อย นะครับ นี่คือผลกระทบของการปิดบัญชีนะครับ ที่ทำให้บัญชีทุนนั้นเปลี่ยนแปลงไป บัญชีต่อไปนะครับ ก็คือถอนใช้ส่วนตัว ยอดเดิมของมันนะครับ มีวันที่ สิบห้า เกิดขึ้นระหว่างเดือนมกราคม เก้าพันห้าร้อย นะครับ และการปิดบัญชีนั้นมีผลกระทบกับบัญชีถอนใช้ส่วนตัว ผมจะเขียนให้ดูนะครับ ว่าตอนปิดบัญชีกระทบยังไง ตอนที่เราปิดบัญชีถอนใช้เนี่ย เราเดบิตด้วยบัญชีทุนนายโขงเข้ม เก้าพันห้าร้อย และเราเครดิตด้วยถอนใช้ส่วนตัว เก้าพันห้าร้อย เมื่อตัวนี้ลงในสมุดรายวันทั่วไปก็ต้องผ่านไปยังบัญชีแยกเพศนะครับ ทางด้านเครดิต ตอนที่ปิดบัญชีวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ ด้วยยอด เก้าพันห้าร้อย พอมันวิ่งไปที่บัญชีแยกเพศแล้วจะเห็นว่าไงครับ บัญชีแยกเพศถอนใช้ส่วนตัวด้านเดบิต เก้าพันห้าร้อย เครดิต เก้าพันห้าร้อย ก็แปลว่าบัญชีแยกเพศนั้นหมดไป ไม่มียอดเหลือนะครับ เมื่อไม่มียอดเหลือผมก็ไม่มีการเขียนยอดยกไปและยอดยกมาเกิดขึ้น เพราะว่ามันไม่เหลือ เมื่อไม่เหลือก็ไม่ต้องมาคำนวณยกไปยกมานะครับ ก็จบกันนะครับ ไม่มียอดคงเหลือนะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะแสดงยอดคงเหลือของบัญชีกำไรขาดทุน ซึ่งเป็นบัญชีชั่วคราวนะครับ เกิดขึ้นตอนที่เราปิดบัญชี บัญชีกำไรขาดทุนนั้นนะครับ มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงบ้าง ผมจะเท้าความให้ดูนะครับ มันเป็นบัญชีชั่วคราว ตอนที่เราปิดรายได้ เราก็เดบิตด้วยรายได้ ค่าซักรีด และเครดิตด้วยกำไรขาดทุน ด้วยยอดเท่ากับ หกหมื่นหนึ่งร้อย ตัวนี้นะครับมันเกิดขึ้นมันก็ต้องวิ่งไปที่บัญชีแยกประเภทนะครับทางด้านเครดิต วันที่สามสิบเอ็ดตอนที่เราปิดบัญชีนะครับ หกหมื่นหนึ่งร้อย นี่คือการกระทบนะครับในบัญชีแยกประเภทของกำไรขาดทุน ต่อไป ตอนที่เราปิดค่าใช้จ่าย เราเคยปิดตอนสิ้นเดือนยังไงครับปิดค่าใช้จ่าย เราก็เคย ปิดค่าใช้จ่ายเข้าบัญชีกำไรขาดทุนนะครับ